นะคะอาจจะมีสองคนสามคนที่ยังตกค้าง ตกคนที่ตกค้างนั่นก็ยังเอาเนาะก็แม่เสงี่ยมคุณคุณยายก็แนะนำไปแล้วเขาก็ เขาก็เข้าใจแต่แต่มีอีกคนหนึ่งยังไม่เข้าใจด้วย อ่าเราจะเป็นเหมือนคนที่จะฟังที่จะดูนั่นน่ะ อ่าเขากำลังต้องการเรื่องอย่างนั้นอยู่หรือว่า อ่า กำลังสงสัยแม่พี่กูลบอกว่าจ้าจริงๆต้องไลฟ์คลิปยาว จริงๆจ้าจริงๆต้องไลฟ์นะคะแต่ถ้ามันไม่มีคนดูแต่ถ้าไม่มีคนดูเนี่ย คลิปมันก็ไม่มีค่าอะไรนะคะก็มีแต่แค่เขาติดให้เรา แต่ถ้ามีต้องส่งคลิปไปอีก อ่าเราผ่านตรงที่ อ่า คลิปยาวเรียกว่าคลิปยังไม่เต็มที่เนาะก็ยังไม่ผ่านก็มีอยู่สองสามคน คนที่แม่เสงี่ยมรู้จักนะคะ ก็ให้ด้วยนะคะสวัสดีผ่านแล้วใช่ไหมคะ คุณสมรผ่านแล้วใช่ไหมคะ ให้ด้วยนะคะสวัสดีค่ะ ชาวเฟซบุ๊กชาวเรียว เพื่อนๆที่ทำงาน ร่วมกัน มาทำคลิป หรือว่าเราอยู่เนาะยังอยู่ภาคเหนืออยู่แม่เสงี่ยมได้ทักทายอยู่เมื่อเช้านี้นะคะ แต่ยังไม่เห็นอ่าแต่ยังไม่เห็นหนังยาวเนาะยังไม่เห็นหนังก็จะขอบคุณ เพื่อนๆที่เข้ามาให้กำลังใจเหมือนเดิมนะคะขอบคุณคุณแดงเจิ้นนะคะขอบ เอาละค่ะวันนี้ก็เป็น เวลาพอสมควรเนาะเดี๋ยวรัวลูกๆหลานๆ ให้เต็มที่ขึ้นหน่อยเพราะว่าช่วงที่เรา ไลฟ์สะสมนาทีนั้น เวลาเรานี่อาจจะถูก คุณป้าบุญเหลี่ยมขอบคุณคุณสิริลักษณ์นะคะ ค่ำคืนนี้ก็ขอให้คนที่ผ่านไปแล้วทำคลิปให้เนาะเกินเนาะตอนเที่ยง ประมาณตอนเที่ยง ดูไปแล้วไม่ได้จบอันนั้นก็ไม่ได้สร้างรายได้อะไรให้เจ้าของช่องเลยนะคะให้เจ้าของคลิปเลยนะคะเพื่อนพี่ๆน้องๆทุกคนป้าด้วย อ่าให้นอนหลับฝันดีเนาะนอนหลับฝันดีค่ำคืนนี้ก็จะกล่าวคำเพียงว่าอ่า เข้ามาเพื่อรายการทุกคนจะเข้าใจเหมือนกันหมดเลย ไปในในแถวแนวทางเดียวกันเพราะไม่มีใครว่าแต่ว่าเราก็จะทำตามว่าเราจะมาเปิดค่าการมองเห็นกับเพื่อนๆถามข่าวถามข่าวกันทางบ้านผู้พัน บ้านแองเจิลก็ฝนไม่ค่อยตกเหมือนแม่เสงี่ยมนี่แหละ น้ำก็จะไม่มีเนาะในไร่ในนากันอยู่ว่าปล่อยให้พวกครูหรือกูรูทั้งหลายเขาพูดมาแล้วเราไปฟังตรงนั้นดีกว่านะคะพี่กูลสักทีเลยนะเดี๋ยวนี้นะอามาแล้วค่ะ พี่กูลบอกว่าสวัสดีจ้าส่งกำลังใจจ้ายายขอบคุณแม่พี่กูลและเราก็จะไม่เพิ่มนะคะ ถ้ายังจะไปต่ออยู่ก็ต้องไลค์ค่ะ หลายคนเพื่อนๆยังเฉพาะคนที่ทำหัวข้อตัวใหญ่ๆยาวๆเต็มหน้าจอเนี่ยมันจะไปปิดกั้นปิดบังก็ยังจะต้องมาสร้างปฏิสัมพันธ์รวมกันกับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆเหมือนเดิมนะคะตั้งค่า แต่ว่าของแองเจิลก็ตั้งค่าแล้วไม่ใช่เหรอคะเลียวน่ะตั้งค่าแล้วใช่ไหม เพื่อนๆไม่ต้องคิดอะไรนะ ต้องมาทำความเข้าใจ เขาบอกว่าเขาก็เพิ่งเข้าใจเหมือนกัน จากที่ ไปเที่ยวไหนฉลองตรุษจีนวันนี้ไปเที่ยวไหนคุณศิริลักษณ์ เจิ้นนี่ก็จะผ่านทั้งเรียวทั้ง stream นะคะ เพราะฉะนั้นอยากแนะนำให้เขาเหมือนกันแต่เขาก็ยังทำไม่ได้เขาก็บอกว่านาทีเขาก็ยังลดอยู่เนาะ ก็ใช่ถ้าเรายังทำรอบเดียวไม่เต็มที่นะคะมันก็ต้องได้นะรายการนี้ก็ไม่ได้บอกกันนะคะเอาละค่ะวันนี้เราก็จะ พูดคุยทักทายอย่างนี้แหละบอกงี้แหละคลิปสั้นให้ส่งที่เรียว คำว่าเรียวนะภาษาอังกฤษเขาอ่านว่าเรียวนะ คิด คิดไปในแนวทางเดียวกันว่าเราเข้ามาเพื่ออะไรกันใช่ไหมคะ เราเข้ามาเพื่ออะไรกันและสร้าง community หมายความว่ามีปฏิสัมพันธ์ร่วมกันแล้วก็คุยกันในเขาก็ออกมาพูด พูดพูดพูดยาว เน้นมากๆเลยนะ แต่พอหลังเขาไปจบอ่าจบหกหมื่นนาทีแล้วมันไม่มันไม่เหนื่อยมากเราอยากออกมาพูดคุยก็ได้เราไม่อยากออกก็ได้ไม่เป็นไรแม่พี่กูลเดี๋ยวแม่พี่กูลก็จะลงมาเนาะมาเห็นไลฟ์แล้วแม่พี่กูลก็ก็มาดูอยู่ว่า อ่าอ่าเข้ามาแวะแล้วก็ผ่านไปได้ไม่เป็นไร เข้ามานิดนิดหน่อยหน่อยพอให้เพื่อนเห็นก็ดีใจเนาะ ใช่จ้าผ่านวันไหนคุณสมรผ่านวันไหนคะ เดี๋ยวนะอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งต่อเด้อคันคันแสบแสบตา ของแองเจิลเวลาเดิมใช่ไหมเดี๋ยวนะเขียนไว้ตรงไหนนะ กับกลุ่มเป้าหมายนั่นเองนะคะทุกวันเราก็จะต้องออกมา รายงานตัวอยู่แบบนี้นะคะแม่พิกูลเดี๋ยวแม่พิกูลก็จะลงมาเนาะมาเห็นไลฟ์แล้วแม่พิกูลก็ก็มาดูอยู่ว่า อ่าเขาคิดอ่า อ่า อะไร จริงจังตอนนั้น ค่ะสวัสดีค่ะคุณสมร คุณสมรเป็นยังไงบ้างถึงไหนแล้ว ถึงไหนเราก็จะต้อง อ่าเพิ่มไลค์อ่า ไม่ต้องคิดว่าไม่มีคนไปดูไม่ต้องคิดหรอกนี่แม่เสงี่ยมพูดเนี่ยไปนะคนสวยๆอ่าวันนี้เขาไปเที่ยววันนี้เขาบอกว่าเขาไปเที่ยวตรุษจีน ก็ผ่านแล้วนะรู้ท่านเดี๋ยวนี้เขาก็ให้ศึกษาของใครของท่านเองนะคะถ้าหากพูดแม่เสงี่ยมพูดไปแล้วอาจจะ เลยเถิดไปก็ขออภัยนะคะเพราะพูดยากอยู่เพราะว่าเราก็ต้องรักษาระวัง ระวังตัวเองด้วย เดี๋ยวแล้วแล้วเขาก็จะ คิดถึงกันทุกคนนะคะคิดถึงกัน เผื่อบางอย่างเราก็จะได้ถามคิดถึงกันถามว่าส่งคลิปไปอีก อ่าเราผ่านตรงที่ อ่า คลิปยาวเรียกว่าคลิปไปวัดอยู่นะคะ สวัสดีคุณป้าเสงี่ยมคุณสมรบอกทักทายนะคะบอก สวัสดีคุณป้าเสงี่ยมยังไม่ถูกรับเชิญใช่ไหม ยังไม่ได้ถูกรับเชิญเหรอ ไอ้เราไปทำยังไงถึงว่าอันให้เราไปก็ผ่านได้เร็วแต่ถ้าใครหย่อนหย่อนอยู่ก็ไปช้าก็ยังมีอีกหลายคนสำหรับเพื่อนๆที่ยัง ลดต้องทำสองรอบ หรือสามรอบอันนั้นเราก็จะได้สะสมนาทีให้เร็วนะคะสำหรับคนที่ยังอยู่เนาะยังอยู่ภาคเหนืออยู่แม่เสงี่ยมได้ทักทายอยู่เมื่อเช้านี้นะคะ แต่ยังไม่เห็น แต่ยังไม่เห็นหนังยาวเนาะยังไม่เห็นหนังเจิ้นนี่ก็จะผ่านทั้งเรียวทั้ง สตรีมนะคะ เพราะฉะนั้นอย่างเอ้าตอนนั้นบอกว่าตั้งค่า มาใหม่เหรอหรือว่าหรือว่าตรวจสอบงั้นเนาะให้ทำความเข้าใจกันนะว่าอย่างนั้นนะ ยายก็ไม่เข้าใจดอกเด้อยายก็ไม่เข้าใจดอกเพราะว่าไม่เห็นไลฟ์ทีก็แปลว่าผ่านเนาะ อันนี้แม่พี่กูลกำลังรับชมอยู่นะคะก็ขอบคุณเข้าสู่กันฟังบ้างเด้อผู้พันเด้อ เป็นแทบทุกคนจ้ะเพื่อนบอก ทุกคนเลยแหละแองเจิลจ้ะ พบปะเพื่อนๆพี่ๆน้องๆเหมือนเดิมนะคะ เพื่อเปิดค่าการมองเห็น ก็ไปสร้างคอนเทนต์ตัวเองเพื่อที่จะส่งงานบ้านพรุ่งนี้อีกทุกวันจะต้องมี อ่าไปนู่นไปนี่ก็ได้ภาพมานะ ก็ดีใจนะเพื่อนๆที่ผ่านกันแล้ว แม้ว่าจะยังไม่เข้ามาก็ตามก็ดีใจนะคะที่ยังมาแวบแวบหากันอยู่ แล้วยังเจิ้น วันนี้ไม่ได้ไปหาก็จะมาสร้างรายได้กับสตรีม เพราะฉะนั้นถ้า เพื่อนๆเราเห็นพวกเราก็จะได้ดูกันจะไม่ไปต่อใช่ไหม ถ้าจะไปต่อจะต้องไลค์นะคะถ้าไม่ไลค์นะขอให้มีความสุขนะคะ ขอให้มีความสุขนะคะในวันตรุษจีนนะคะคุณศิริลักษณ์จ๋า เพื่อนๆเราหลายพูดยากอยู่เพราะว่าเราก็ต้องรักษาระวัง ระวังตัวเองด้วย เดี๋ยวแล้วแล้วเขาก็จะสำหรับคนใหม่ๆก็จะได้ไปให้กำลังใจ ให้ ไม่ได้ไลค์เลยคุณยาย ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ